ครับพบกับ น้องตอง ต้องรัก รับบทบาทเป็นชายใหญ่ครับซึ่งเป็นลูกคนโตของคุณพักบดินทร์และคุณหญิงสุรกา ของโดยพระเอกน้องเฟรมเสียงหวานและน้องโน้ตวิชัย วันนี้เขาเรียนจบเป็นที่เรียบร้อย รับชมผลงานการแสดง ของเรื่องรถตำรวจในความสำคัญ
และนั่งสักสูง กูก็อึดอัด ผมมาร่ำเรียนเพียรความรู้ ศึกษา คำครู ไม่ขาด ศึกษาทางศิลป์ ไม่สิ้นทางศาสตร์ ไม่เคยประมาทประมาท
ตัวผมพนัด ถนัดไม่น้อย มาเรียน ในร้อยตำรวจ ไม่เคยคิดโง่ โอ้ อวน เฝ้าคอยสำรวจศึกษา
ดาวหนึ่งดวงเด่นเหมือนตราเป็นบนบ่า นี่แหละความลูกลานายร้อย กระบี่ที่ห้อยนั้นไม่ต้องคอยหา นี่แหละคือความเลอค่า ในปัจจุบัน ผมฉันบัญญัติ ในปัจจุบัน ผมฉันสัญญาบัตร ผู้ถือ บัญญัติ อาญา
ชายใหญ่ วันนี้พวกเราก็ ร่ำเรียนสำเร็จเสร็จสิ้น วิชาในร้อยตำรวจ
เราเป็นเพื่อนกันมานานเราทั้งสามคน เรียนจบในร้อยด้วยกัน ดีใจที่เรานั้นได้เจอเพื่อนที่ดีแบบนี้วันนี้เราจะกลับบ้าน
เราเองก็ตั้งใจจะกลับบ้าน
เพื่อนก็จะกลับบ้านเช่นเดียวกัน
ใช่แต่ไปหาพ่อหาแม่ก่อน
พี่ชายใหญ่ ทั้งวันนั้นและธรรมนูญเนี่ยตั้งใจจะกลับบ้านเหมือนกันเอาไว้ถ้าเรามีโอกาสแล้วเราค่อยเจอกันแล้วกันนะเพื่อน
ขอให้เพื่อนเดินทางกลับบ้านอย่างโชคดี
เช่นกันเพื่อน
หวังว่าวันนี้คงไม่ใช่วันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกัน
ขอให้เพื่อนโชค
มีโอกาสต้องเจอกันแน่นอน
วันหน้าเราจะพบกันอีก
ท่านผู้ชม